ตอนนี้มีเรื่องด่วนกว่า
ด่วนกว่าใช่ไหม
สิ่งที่เราอ่านกันมาเมื่อกี้ว่าเป็นว่าที่รัฐมนตรีใช่ไหม
ครับ
ล่าสุดนะครับมีประกาศในราชกิจจานุเบกษาประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ครับ
ให้ประกาศนะครับตามที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายอนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับตามประกาศลงวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2568 นะครับ บัดนี้เนี่ยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีได้สรรหาผู้ที่สมควรดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเพื่อบริหารราชการแผ่นดินสืบต่อไปอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 158 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีดังต่อไปนี้
ครับ
อันดับหนึ่งนะครับนั่นคือคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม คุณโสพลสารัมเป็นรองนายกรัฐมนตรี คุณบวรศักดิ์อุวรรณโณเป็นรองนายกรัฐมนตรีคุณเอกนิตินิติทันประภาสนะครับเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คุณสุชาติชมกลิ่นนะครับเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
นะครับนอกจากนั้นก็จะมีคุณภราดรปริศนานันทกุลนะครับก็เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับคุณสุภมาศอิสระภักดีเป็นรัฐมนตรีว่าการประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับคุณณพินทรนะครับศรี สัพพางนะครับก็เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณสันติปิยทัศน์นะครับเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ครับ
พลโทอดุลบุญธรรมเจริญนะครับเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม แล้วก็มีคุณวรภัคธัญวงศ์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ
นอกจากนี้นะครับยังมีในส่วนของบุคคลภายนอกนะครับนั่นคือคุณศรีศักดิ์พวงเกตแก้วเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศขณะที่คุณอรรถกรนะครับสิริ รัตยากรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคุณอัคราพรหมเผ่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คุณสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุลนะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมคุณอามินมายุโซะนะครับเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณนเรศธำรงทิพยคุณนะครับเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นอกจากนี้นะครับยังมีในส่วนของกระทรวงคมนาคมนะครับที่นอกเหนือจากทางด้านคุณพิพัฒน์รัชกิจประการแล้วเนี่ยยังมีทางด้านคุณมลิกาจิรพันธ์วานิชนะครับเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมด้วย
นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับก็มีคุณชัยชนกชิดชอบนะฮะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อสังคมเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกระทรวงดีนั่นเองนะครับ คุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคุณสุปจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ครับ
คุณอนุทินชาญวีรกูลนอกเหนือเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ
อีกตำแหน่ง ครับ
มีคุณทรงศักดิ์ทองศรีนะฮะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย คุณศักดาวิเชียรศิลป์นะครับรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคุณศศิธรกิติ ธรกุลนะครับรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย มีพลตำรวจตรี รุทธพลนวรัตน์นะฮะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
นวรัตน์ ก็นี่ตามโผที่มีการรายงานกันก่อนหน้านี้นะครับ
นะฮะ ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยยังมีในส่วนของทางด้านกระทรวงแรงงานนะครับเป็นชื่อของคุณตรีนุชเทียนทอง
ครับ
ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณสบินาไทยเศรษฐ์นะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์นะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณองอาจวงศ์ประยูรนะครับเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณพัฒนาพร้อมพัฒน์นะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขตอนแรกเนี่ยมีชื่อว่าจะเป็นรองนายกด้วยแต่ปรากฏว่าก็
ครับ อืม
เป็นตำแหน่งนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเพียงตำแหน่งเดียว
ครับ ฮะ
นอกจากนี้ยังมีรัฐมนตรีช่วยนะครับเป็นคุณวรโชติสุคนขจรเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข คุณธนกรวังบุญคงชนะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมจ่าเอกยศสิงห์ เหลี่ยมเลิศนะครับเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมทั้งนี้นะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2568 เป็นปีที่ 10 ในรัชกาลปัจจุบัน
อืม
ผู้รับสนองพระบรมราชโองการอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี
อืมนี่ก็เรียก
ก็ถ้าดูรายชื่อเนี่ย
ครับ
ตามที่มีการนำเสนอการข่าวหุ้นเองก็นำเสนอเหมือนกันนะครับ
ครับ
มีบางรายชื่อที่มีเพิ่มเติมเข้ามา
อือหือ
รัฐมนตรีประจำสำนักเนี่ยมีถึง4คนเลย
โอ้เยอะนะ
เยอะนะรอบนี้เนี่ยจริงๆงานรัฐมนตรีประจำสำนักก็เยอะพอสมควร
อืมอืม อือหือ เยอะเยอะใช่ไหม
แต่คิดว่าน่าจะต้องแบ่งกันเพราะจริงๆเนี่ยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกหนึ่งคือดูเรื่องสื่อ
อืม ครับ
ทั้งอสมททั้งกรมประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็จะมีพวก
ครับ
อย่างสำนักพุทธเอ่ย
ครับ
สคบเอ่ยอะไรเงี้ย
อือหือครับ
ที่ขึ้นต้นด้วยสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักที่เขาเป็นคนดู
อืม นะครับนะ
ส่วนกระทรวงด้านเศรษฐกิจก็ถือว่าเป็นไปตามที่ มีการคาดการณ์กันทุกรายชื่อ
อ่า ทุกรายชื่อใช่ไหมฮะ
ทั้งกระทรวงการคลัง
อือหือ
พาณิชย์นะครับ
ครับ
พลังงานเนาะแล้วก็ในกระทรวงคมนาคมก็เป็นคุณพิพัฒน์รัชกิจประการอีกหนึ่งตำแหน่งด้วย
อืม อ่า ใช่ในเชิงการเมืองก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนี่ไหมที่ตั้งคำถามกันด้วยเยอะ
โอ้นี่ก็มีการพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ
นะ
การเข้ามารับตำแหน่งยุติธรรมเนี่ยน่าจะมีภารกิจสำคัญหลายเรื่อง
อือฮึ อ่า
ที่รออยู่
อ่านะครับ <laughs> เออนะครับก็
ว่ากันไปนะฮะ
อ่าฮะครับ
เบื้องต้นเนี่ย4 เดือนไงที่เขาบอกว่า4 เดือนในการทำงานแต่ว่า4 เดือนจริงๆน่าจะนับตั้งหลัง คาดการณ์นะ
ครับ
ถ้าผมเดานะ
อืม
จะเริ่มนับก็ต่อเมื่อแถลงนโยบายกับรัฐบาลรัฐสภา
อ่า อ๋ออ๋อตามสัญญาที่เซ็นไว้กับพรรคประชาชนถูกไหม
แล้ว คือ day one โอเคแหละมีพระราชโองการลงมาแต่ว่าขั้นตอนหลังจากเนี้ยกว่าคณะรัฐมนตรีจะมีอำนาจเต็มเนี่ยคือ1 เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตน
อืม ครับ อืม อืม
2การจัดทำนโยบายแล้วแถลงต่อรัฐสภาด้วย
อืมนะฮะก็นี่ก็ชัดเจนนะชัดเจน หลังจากที่โอเค
เมื่อกี้เราจะอ่านต่อคือคุณเอกนิติว่าที่รองนายกไม่ต้องละ
ครับ อ่า
ต้องใช้คำว่าคุณเอกนิตินิติธรรมภาสเนี่ย
อ่า
เป็นรองนายกรัฐมนตรีเต็มตัวละ
อ่ายัง
และเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วย
ครับเอ๊ะอย่างนี้ถ้าประกาศในราชกิจจาออกมาแบบนี้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมีถวายสัตย์ถูกไหมฮะ
ใช่
ถวายสัตย์ก็
ถ่ายรูปที่ทำเนียบ
ครับ
แล้วก็เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตน
อืม
ไม่แน่ใจว่า
วันนี้หรือเปล่า
ไม่ชัวร์
ไม่ชัวร์เนาะ
อาจจะไม่เสาร์อาทิตย์นี้
ครับ
ก็ ต้นสัปดาห์
อืม อ๋อเอ๊ะปกติเขาจะมีข้ามเสาร์อาทิตย์ไหมหรือว่าแล้วแต่ทรงพระ
แล้วแต
จะสะดวกในแง่ของ
่ หมายกำหนดการจากสำนักพระราชวัง
อ่าแล้วแต่ท่าน
ที่จะมีออกมา
อ๋อแล้วแต่ท่านจะในหลวงท่านจะโปรดเกล้าออกมาว่าวันไหนที่เหมาะสม
ใช่จะให้เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนวันไหน
นะฮะอันนี้ก็ถือว่าชัดเจนนะก็หลังจากที่ก็ผมว่าโผมันนิ่งมานานแล้วนะฮะแต่นี่ก็
นิ่งนิ่งนิ่งแล้วก็หลายชื่อก็เซอร์ไพรส์พอสมควร
อืมนะครับก็
นะครับก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันแบบเต็มๆ